สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พามาชมผักในกระถางนะคะ ผักในกระถางของครูสงนะคะ โอ้ต้นอวบต้นใหญ่มากค่ะ ดูดูดู ดูก้านดูยอดของเขาค่ะ อวบอิ่มมากค่ะเพื่อนๆค่ะ กำลังหน้าผัดเลยนะคะ กระถางนี้คะน้านะคะ ใบใหญ่มากค่ะ ดูค่ะ ใบใหญ่มากเลยค่ะ นี่มาดูใบของเขาโอ้โห สวยมากค่ะ นี่เลยค่ะ กินหลายรอบเลยค่ะ อ่า เวลาเราตัดผักนะคะ เราก็ตัดเหลือโคนไว้เขาก็จะแตกกอขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ได้กินไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ ปลูกผักกินเองค่ะครูสงสบายมากเลยในยุคของโควิดนะคะ หมูแพงไข่แพงนะคะครูสงมีผักกิน เอ่อทำผักเป็นผัก ทำพริกเป็นเครื่องจิ้มนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นกวางตุ้งนะคะ นี่กำลังยอดกำลังน่ากินเลยค่ะ กวางตุ้งค่ะ ดอกก็สวยนะคะ กวางตุ้งค่ะ เออปลูกก็ได้กินได้ชมด้วย นี่เขามีเมล็ดด้วย เขามีเขามีอะไรนะ เขาเรียกอะไรค่ะ กระถางนี้ค่ะ คะน้าค่ะ โอ้โหกำลังแตกเลยค่ะ ทั้งคนต้นที่ เราตัดไปกินแล้วหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็แตกขึ้นมาใหม่ค่ะ แล้วก็ต้นที่ยังไม่ได้ตัดค่ะ โอ้โห ใบงามมากค่ะเพื่อนๆ อืม อันนี้ไม่ได้ไม่มีสารเคมีเลยนะคะครูสงลดด้วยน้ำปุ๋ย เอ่อ น้ำปุ๋ยชีวภาพนะคะ ก็คือทำน้ำฮอร์โมนไข่บ้าง ทำน้ำโมโนโซเดียมบ้างนะคะ ลดเขา ไม่มีสารเคมี ไม่มียาฆ่าแมลงอะไรทั้งสิ้นค่ะ โอ้โห ใบสวยใบงาม หวานกรอบค่ะ นี่นะคะ ขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่าย โอ้โห ใบงามมาก อือหือ เพื่อนๆค่ะ ขึ้นช่ายใบงามอะไรป่านนี้ โอ้โห ดูดูดูใบเขาค่ะ สวยมาก อ่า ข้างล่างเป็นผักกาดขาวนะคะ โอ้โห ใบงามจริงๆค่ะใช่ต้นนี้นะคะเพื่อนๆครูสงเอาต้นที่ซื้อมาจากตลาดนะคะ แล้วก็ตัดต้นของเขาไปใช้ในครัวในทำอาหาร แล้วก็เอาโคนของเขาเนี่ยมาปักชำลงในกระถางเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ปักแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เขาขึ้นมาแบบนี้เลย โอ้โห งามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้โหระพาค่ะ อันนี้ก็ปักชำด้วย เอ่อ ด้วยกิ่งด้วยก้านของเขาที่ซื้อมาทำอาหารนะคะ ปักลงไปเล่นๆค่ะ ขึ้นมา โอ้โห ได้กินได้ใช้เลยค่ะ อ่า แม้แต่กะเพรานะคะ กะเพราก็ยังมีค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เลย โอ้โห ยอดงามมากนะคะ กะเพรา มีหมดเลยค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่กำลังออกดอกเลยกะเพรานะคะ โอ้โห <laughs> นี่ค่ะ มีมะเขือเทศด้วยนะคะ มะเขือเทศโอ้โหลูกใหญ่มาก นี่ค่ะโอ้โหนี่ครูสงเก็บเก็บไปทำส้มตำหลายรอบแล้วนะคะนี่นี่เหลือนะคะเนี่ย อันนี้เหลือนะคะ นี่รากดินติดดินเลยค่ะ โอ้โห ไม่ดกมากนะคะ แต่พอได้กินค่ะ มีหนึ่งต้นนะคะมะเขือเทศค่ะ
You show up.
นะคะต้นนี้กำลังออกดอกเลยค่ะมะเขือเทศโอ้โห โหมะเขือเทศก็มีนะคะ มีตั้งหลายต้นนะคะ ไม่พอค่ะเพื่อนๆนี่มีต้นอะไรนะ เอ่อมะเขือพวงนี่มะเขือพวงกำลังขึ้นมาใหม่เลยค่ะ นี่ไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อไปหานะคะ ต้นนึงอยู่หลังบ้านได้กินลูกแล้ว ได้กินแล้วได้กินเป็นผักแล้ว แต่ต้นนี้ขึ้นมาใหม่อีกรอบอีกแล้วค่ะ แล้วก็มาดูต้นนี้ค่ะ นี่นะคะครูสงก็จะมีต้นเล็กต้นใหญ่ต้นได้กินผลแล้ว เต็มไปหมดเลยก็กินกันไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ
You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trotting out and showing off.
นี่ค่ะ นี่มะนาวนะคะ มะนาว มะนาวอยู่หลังบ้านค่ะกำลังติดดอกติดลูกเลยค่ะ โอ้โห สวยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่มะนาว มีมะเขือพวง มีมะนาวนะคะ แถบนี้ นี่ค่ะกำลังออกดอกเลย นี่กำลังติดลูกด้วย โอ้โห ดกมากค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ หืม นี่เลยค่ะกำลังออกดอกเลย เต็มไปหมดเลย โอ้ชื่นใจค่ะเพื่อนๆค่ะ มะนาวต้นนี้อยู่หลังบ้าน จริงๆแล้วต้นนี้ไม่ค่อยได้รดน้ำแต่ช่วงหลังนี้ครูสงว่างก็เลยได้มา รดน้ำเขา เขาก็เลยออกดอกนะคะ นี่เลยค่ะ โอ้โห ติดลูกใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะ อันนี้มะละกอค่ะ นี่เป็นต้นกล้าแล้วหลายต้นเลยค่ะ นี่โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ ต้นมะละกอนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะได้ปลูกลงหลุมมันได้กินลูกละค่ะ อือนะคะ หมูแพงผักแพงไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่พอนะคะเพื่อนๆ มา มาดูตรงนี้ค่ะ อันนี้ชะอมนะคะ อันนี้ชะอมกำลังแตกยอดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ที่บ้านครูสงปลูกพืชผักสวนครัว ไร่นาสวนผสม
You show up thirsty, staring At me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trotting out and showing off. So flashy, don't do jack for me. You're such a troll, out of control. I wish I could just hit delete. Why you gotta ruin this for us? Spoil the fun, just be done. I have seen enough to call your bluff. Oh, didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Just stay out of my sight. Get out of my way. Didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Out of my sight. Get out of my way. Should not be hard to understand. Don't wanna be bothered by a man. No need to flex.
ค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็รับชมผักพืชผักสวนครัวผักในกระถางของครูสงนะคะมีหลายอย่างหลายแบบหลายสายพันธุ์เลยค่ะคะน้าก็มีกวางตุ้งก็มีผักกาดขาวก็มีนะคะขึ้นช่ายก็มีนะคะ นี่มีผักชีฝรั่งด้วยนะคะ แล้วก็คะน้าด้วยค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ มาชมคลิปเกี่ยวกับพืชผักสวนครัวผักในกระถางของครูสงนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากลองปลูกไว้กินในบ้านก็ทำได้เลยนะคะ ง่ายๆนิดเดียวปลูกใส่กระถางเหมือนกับเราปลูกบอนสีเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ